สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พวกเรา TrasherBangkok ค่ะวันนี้เราจะมา
ะ
react MV เพลง
Dangerous
Dangerous
ของน้อง
ของ Boy Next Door
BoYNEXTDOOR เป็น pre-release ของน้อง
เย
เป็นอัลบั้มใหม่
้
ๆใช
เพลงอัลบั้มใหม่ที่
่ น้องเขาบอกอะไรนะ
ตัว title จะคำวันที่9เดือน 9แต่อันเนี้ยน้องเห็น
ใช่
9.99
มีคนบอกว่าน้องเขาแบบ
เขาบอก
ได้มีเกริ่นไว้ตอนที่มา
ใช่ที่ Summer Sonic เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี
Summer Sonic แต่ฉันมัวแต่กรี๊ดไง
ใช่พวกเธอหูดับไม่ยอมตั้งใจฟังเขาพูดและ
เสียงกรี๊ดฉันอะไปอยู่ในคลิปคนอื่นด้วยฉันเห็นใน
ตลกมาก
Twitter
และตลกมากคืออะไรรู้ปะ
เธอเก่งอ่ะ
เนี่ยคิดว่าโบทรู้คือแบบว่าน้องเขาพูดมาว่าวันที่2อ่ะเดือน9น่ะจะมี
ว่า
pre-release นะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็หันไปมองโบก็ทำหน้าเหมือนเข้าใจที่น้องพูดเว้ย
อืม อืม
แล้วพอเพลงนี้ออกมาแล้วนี่ก็บอกเออโบทน้องเขาบอกไงวันที่งาน
ไม่มีใครจำได้เลย
Summer Sonic เขาบอกอ๋อหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
หนูก็ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าคือแบบหนูฟังน้องเขาไม่ออกเลย
มัน ตอน Summer Sonic เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นเร็วมากอ่ะกับ Boy Next
หูดับ
มาก
Door อ่ะ
ไอ้ถึงคนแถวนั้นนะหูดับ
คือ เพราะว่า
เพราะเสียงเรา
<laughs> ขออภัยด้วยแต่ว่า
โอ้ ไม่ตลกมากจริง
วันดอเยอะมากนะ
ใช่
จริงวันดอเก่งมาก
มีคนถือบง
บงเยอะ
ศาลพระภูมิเต็มเลย
บงเยอะมาก
เออ
เห็นบงเยอะมากดีใจดีใจ
ดีใจ
เนาะแล้วก็แบบตกคนไปได้เยอะอยู่
ดีใจ จริง
เออ
หล่อเหลาเอาการ
ถึงจะโชว์แค่แบบแป๊บเดียวเนาะ
แต่หล่อหล่อระเบิด
หล่อมากจริง
เธอสนุกมากเลยอ่ะ
หล่อระเบิดระเบ้อ
ดีใจดีใจที่ได้
เออ
เก่งอ่ะจยอนเก่งม
ดูน้องอีกรอบหนึ่ง
เห็นไหม
าก
ความรักของเราที่แบบ
เก่งทุกคนเลย หล่อหลอม
เฝ้าหล่อหลอม
ฟูมฟัก
ดูมาตั้งแต่วันที่เห็นแค่ภาพนิ่ง
ฟูมฟักเติบโตไปเรื่อยๆเอ
ป้อนนม
โอเค
อ
ป้อนนมเลย
Dangerous
ไปดูกัน
เขาบอกว่า MV นี้จะซนๆเพลงก็จะซน
เขาซ่อนมาตลอดเลยอ่ะ
สไตล์ BoyNextDoor หรอ
สไตล์ BoyNextDoor
ๆมันเหมือนแบบเกี่ยวกับแบบพ่อ
ฉันเห็น teaser หล่อมาก
อะไร มันเป็นคำ
ชื่อภาษา
ภาษา
ชื่อภาษา
เกาหลี
เกาหลีแปล
เกาหลี
อ่ะคือแบบ
ว่า
พ่อไม่ให้ออกจากบ้าน
ไม่พ่อแม่ห้ามดูอะไรประมาณนี้ผู้
อ๋อ
อ๋อ
ปกครองห้ามดูนะจ๊ะ
พ่อบอกรีบมารีบมาพ่อบอกไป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 
น่าจะแบบคือแอบทำอะไรสักอย่างป้าก็เลยแบบพ่อแม่อย่าดูนะคลิปนี้
อ๋อ โอเค
อะไรประมาณนี้ป่ะ
เพราะว่า dangerous จริงเพราะมันหล่องั้นเราก็ต้องห้ามเป็นหมัมมี่น้องเพราะ
เขาหล่อมากไง
Dangerous คือ
เรา
อ๋อเหรอว่าห้ามดูเหรอ
เขาบอ
เราจะดูไม่ได้
กเราหรือเปล่า
พี่เป็นอนนี่ตลอดพี่เป็นนูน่ามาตลอด
พี่ไม่เคยจะเป็นมัมหมี่อยู่ละ
ไม่เคย
เออพี่เป็นนูน่ามาตลอด
นี่เป็นแฟนตลอดเลย
เออ ไป
เปิดไฟอันนี้คือเปิดไฟ
มึงขยับความไปทางซ้ายหน่อยดิ
แล้ว
เปิดไฟยังในห้องเขาอะนะไม่ได้เปิดไม่เขาก็ไม่ได้เปิดนะ
ขอขยับคอมหน่อย
อันนี้จะเป็นพ่อแม่ใครอ่ะ
อืม
ได้
พ่อแม่ใครอ่ะไม่แน่ใจโอเคดูเลย
ไม่น่านะ
เสียงอ่ะ
อ่านโลโก้ไม่ออกนะ
โอ้
ภาษาเกาหลี
โอ้ยไฟ
น้องน้องอะไรเนี่ยแม็กคาซานเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ย มีรถมารับสาวแล้ว
เออ
โอ้ยคนรู้ว่า
วิหล่อว่ะ
เสียงอะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวกลัว
น่ะมันเสียงแบบนี้แหละตอน Summer Sonic ตัดผมทำไมลูก
โอ้ย
นี่อ้ว
ไม่ใช่อุณหา
อุณหา โอ้ มาแล้วตัวตึงของเพ่
โอ้ยโอ้ยผมหยิก
เขาเป็นแรปเปอร์กันเหรอเพลงเนี้ย
เออเขาแบบ feel ฮิปฮอป
โอ้ย
อุ้ยอยากเล่น challenge นี้เลย
เป็นร้องผสมแรปนิดนึง เสียงสูงก็ต้องริโอ
โอ้ยโหยโห
โห
ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่างงงดิ
อุ้ยเข่าอ่ะ
หล่อแท้
เอ้ยเป็นภาพมีมเฮ้ยเป็นฮิปฮอปหรอ
อุ้ยมีมาก
ดูชุดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ อะไรเนี่ย
เต้นเบาแต่หล่อแรง
หล่อมากหล่อมาก
อุ้ยหล่อมากอันเนี้ย
ไม่ใช่รีโออุนฮักอ่ะ
โอ้โห
แจ๊บเปลี่ยนผม
น่ารักอ่ะ
ไม่ยอมเปลี่ยนผม
อ่ะเสื้อผ้า
ผมแบบติดเชยนิดนึง
อยู่เป๊ะมาก
ได้เป็นพ่อลูกพ่อลูกพ่อ
ทรงลงทรงลง
พ่อแม่ไม่ตื่น เฮ้ยแอบถ่าย
อุ้ยน่ารักว่ะ
เอาน้องไลฟ์ด้วย
อ๋อไลฟ์ด้วยอ่ะเออเด็กสมัยนี้ดีว่ะ
คนดูศูนย์เองอ่ะ
เฮ้ย ขึ้นเลย
อุ้ยโกนผมยี่ก่อ
โอ้
เราอ่ะ
โอ้ ย
อุ้ยเสื้อผ้าดีมากเลยว่ะอันเนี้ย
อุ้ยดีมากดีมาก
อยากให้อุนฮักออกมาอีกรอบอ่ะโอ้ยผมอ่ะ
อุ้ยตัดผมเหรอ
งงกับอุนฮักอยู่ตอนเนี้ย
อ้าวคุณจะลงไปแล้ว
ไม่ได้
คุณแจ๊
พ่อแม่กดจริงๆแล้ว
กอดเขาโกรธแล้ว
โอ้ยสนุกอุ้ย
โหชุดนี้ดีมาก
โอ้ยอู้
อ๋อดีมาก
อุ้ยเจ๊ผมหยิก
อืมสายตา
เขากวักมือเรียกเรา
อืม อุ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
น่ารัก
น่ารักอ่ะเต้นน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
มีพวงกุญแจด้วย
เนี่ยกินหมูย่าง
ไอกินหมู อยู่ดาดฟ้า กินหมูย่างเหรอ
คือหนีพ่อแม่มากินหมูย่างเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฝนตกด้วยอ่ะ
มันจะเป็นกิจกรรมที่แบบเป็นเด็กวัยรุ่น
เด็กวัยรุ่นเหรอ
กินโซจูเปล่า
ทำ
ไม่กิน
ไม่ได้กิน
ไม่ใช่เราน้ำส้ม
กินน้ำสีฟ้า
โซดาน้ำอารมณ์
น้ำสีฟ้าเฉยๆเหรอ
น้ำสีฟ้า
เฮ้ยหนีพ่อแม่มากินเอาจริงเอาจริงลูก
น่ารักอ่ะ
อุ้ยยังไม่จบเลยอ่ะ
เอาจริงว่าเด็ก
เราพูดอะไรกันอ่ะ
เออ
หูฟังไม่ออกอ่ะ
เมื่อกี้ดูแบบเป็นหนุ่มมากเลยนะพอมาดูภาพเนี้ย กลับเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิมเลยอะตอนกินหมูย่างเนี่ย
เอาเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาคุยกันนานนะ
หรือว่าเขาทำมอกบังให้เราดูวะ
น่ารักจัง
โอ้ย
หล่อมากเลย
1999
โอ้ยหล่อมาก่
อะคุณแม
1999
พีลิลิททำไมมัน
อ่ะ
dangerous
เล่นจะ
Dangerous
เก๋อ่ะ
อันตรายนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูคำแปลเลยอะแต่ก็ได้ยินเพลงนะแต่ไม่ได้ดูคำแปลเลยอะ
อุ้ยไม่ ประมาณว่านั่นแหละ
เดี๋ยวนี้มีเกาหลีเขาจะเป็นแบบ
สนุกอ่ะ
เออใช่
อะไรที่แบบเบียวเบียวคาดเดาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เหมือนที่ คือเอาจริงๆแล้วเออ แบบพวกภาพอะเริ่มจากฝ่ายหญิงอะฝ่ายหญิงเขาแบบกวนๆ
อืมภาพ
เออเนาะ
อะมาก่อน
ตั้งแต่เอสป้ามาเนาะ
เออเออที่ทำกันมา
เออ ยาวๆเลยเนี่ย
เออมาแบบในสโลฟิล์มแล้วก็มาอันนี้อีกอ่ะ
ดูสไตล์ MV เป็นอย่างนั้นเออ
เออ
ใช่ใช่เป็นเรื่องของการตัดต่อแบบสนุกสนุกอ่ะ
สนุกอ่ะ
อืม
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะแทซานอ่ะ
แล้วเขา ต้องทำเขาอย่างนี้อะ เฮ้ยแต่ว่าแบบเสียงเขาไม่เขาเป็นเสียงแบบ
ทำไมแม่
เสียงแทซันเหมือน BI มากเลยอะแบบเป็น feel แบบโทนโทนนั้นอะ
ฉันว่าหน้าแบบ
เราฟังแล้ว
โทนหน้าเขาก็เหมือน
BI อะ
รู้สึกว่าโทนหน้าเขาก็มีความแบบคล้ายๆ BI มาตั้งแบบตั้งแต่แรกๆ
ส
แล้ว
สไตล์แต่ตกใจกับอุนฮักมากหนูไม่เหมือนเด็กเลยอะลูก
โตขึ้นมากท่อนที่แบบจับไมค์แล้วอะโห
โหดมาก
แกงนี้
มันไม่รู้จะ
น่ากลัวเกินอะ
ตั้งแต่อีฮันมาซีนสองที่อยู่ในห้องน้ำที่แบบ
จริงทำไมโผล่มาแบบนั้นก็ไม่รู้อะ
อีฮันผมสั้นดีมากเลยอะ
ตาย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 
ก็เขาไว้ผมยาวเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ให้ตัดแล้วให้มันจะแบบว่า
ใช่ เขาไว้ยาวนานมากนะ
อ๋อ
ลิอูก็คือหล่อขึ้นไปอีกแบบเรื่อยๆอุ้ยนะอุ้ยนี่ไงไม่
นี่ไงไม่หล่นเลยไม่ drop
ขาวอ่ะ
ซีนชุดขาวดีมาก
บ้าบอมากที่มันจะมีเฟรมที่เอาหน้ามาใกล้กันหมด
เดี๋ยวก่อนนะมันคือมีมอะไร I'm sorry that I'm
Sorry not sorry เปล่า
นี่ไง I'm sorry that I'm not sorry
อันนั้นใช่ใช่แต่ว่าเขาจะพูดกันสั้นๆไง sorry not sorry ไง
แต่เห็นในทวิตเตอร์อ่ะเขาบอกว่าจะมีเสียงแบบของครอบครัวน้องสาวใครสักคนเนี่ยแล้วอยู่ในนี้ด้วย
เมื่อกี้ไม่
เราอะไม่ได้ยิน
มัวแต่กินมัวแต่หวีดค่ะ
ใช่ใช่เออมันมีมีมอ่ะทุกอย่างมันมีหมด
เป็นเรื่องของมีมปะเออวัยรุ่นวัย
นี่ไง
เออ
พ่อกับแม่โกรธจริง
ได้เจอแล้วทุกคน นาทีประมาณ 1.55
อ๋อ
ชินจ้า
ซา
เขาไม่ก็จะชื่อแล้ว
อ๋อก็คือแบบกระซิบแบบเหมือนกระซิบมาบอกเงี้ย
บอกว่าพี่เออ
อ๋อเพราะแบบว่าตอนท่อนในนี้ไงมันน่าจะโทรมาบอกว่าเหมือนเพราะว่าตอนแทซันตอนท่อนแรกอ่ะก็เหมือนกระซิบกระซิบแล้วบอกให้เราอ่ะแบบเอาโทรศัพท์ไว้ที่แนบหูอะไรอย่างงี้ไม่รู้
ไงขโมย น่ารัก
ว่ะ
น่ารักว่ะ
หล่อมากน่ารักวันนี้ดูแบบดูโตขึ้นแล้วก็แบบ
กุญแจรถหายเหรอประกาศกุญแจรถหายเหรอเพราะว่าลูกขโมยไป
ขโมยได้
แล้วก็เริ่มไปทิ้งถังขยะเอยอะไรเอยแอบไปร้องเพลงแอบไป
Please don't tell me my mom
ไปเล่นเกมเหรอไป
ใช้ดาดฟ้าเป็นแหล่งกบดานแล้วรอต้อนรับวันใหม่แล้วก็ไปกินหมูกระทะ
ก็คือไปทำทุกอย่างแล้วก็
หมูย่าง
หรือว่าจะเป็นจริงๆแล้วอาจจะเป็น culture ของเด็กเกาหลี
ที่ต้องกลับมากินเนาะ
ที่แอบไปเที่ยวแบบแอบไปเที่ยวกับเพื่อน
พวกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบไปที่ดาดฟ้าบ้านใครสักคนหนึ่งแล้วก็กินหมูย่างกันอะไรอย่างเงี้ย
แอบกินเหล้า
เปล่า
ขับรถไป
อุ่นฮักและแรงเยอะมากเลยนะ
นะ
พลังไม่ใช่แบบพลังที่น้องส่งมาแบบ มันเยอะเหลือเกินอ่ะแบบพี่หยุดยิ้มไม่ได้อ่ะ
วันนั้นน่ะวันที่จำได้ว่าไปดู Summer Sonic อะ
ได้ยินเสียงตัวเองในคลิปใครก็ไม่รู้ว่ากูไปดูตามแฮชแท็กใช่ปะกูก็ได้ยินเสียงตัวเองว่าว้าวท่าน่ารักมากเลย
น่ารักมากคนนั้นน่ะเขาเป็นแฟนเหมือนเขาเป็นแฟนซิโก้แล้วเขาก็มาดู BoyNextDoor เว้ย เออแล้วเขาได้อยู่แล้วแวกกูอะแล้วก็ได้ยินเสียงตัวเองจริง
คือทุกคนแบบต้องบอกว่าทุกคนใน BoyNextDoor อะหล่อมากจริงๆแล้วก็แบบในวันนั้นเขาก็ทำให้เราสับสนวุ่นวายใจว่าแบบ
เลือกไม่ถูก
เราฉันจะต้องเลือกใครฉันจะต้องเมนใคร
ใช่
ฮะ
ฉันทำใจไม่ได้
กล้องก็ไหลไปเรื่อย
กล้องไหลฉันไม่ถ่ายเป็นคนเลยฉันก็น้องน้อยใจฉันก็สลับถ่ายทีละคน
ทุกคนดีมากเลยอ่ะ
หรือว่าช่วงนี้เทรนด์การแต่งตัวของแบบวัยรุ่นเองก็เป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้เป็น
แบบไหน
เก่าเหรอ
หมายถึงว่า เออใช่ที่แบบเป็น
โพกหัวเหรอ
ฮิปฮอป2000เนี่ย90 2000อะไร
กลับมากางเกงใหญ่ละ
เออ
เกงเอเลี่ยนได้กลับมาเป็นของเกงเอเลี่ยนแล้วสิ
ก็กางเกงจริงๆไอ้กางเกงที่เป็นห้าส่วนทรงจอร์จเจิร์ดนั่นน่ะมันคือเกงเอเลี่ยนเว้ยเออ
เออ มันเป็นความแบบฮิปฮอป 90 ช่วงนั้นชุดตัวใหญ่ๆใหญ่ๆสูงเท้า
เกงหลุดตูด
เท้ายาวหน่อย ใครดูแล้วเป็นไงนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของ Trasher ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ อย่าบอกพ่อกับแม่นะ